ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเปิดธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ เป็นวันสิ้นปี 64 แล้วนะครับ วันนี้ก็คุณน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาทบทวนถึงเรื่องพระโอวาทของพระบรรพจารย์เทียนหยานนะครับ เพราะว่าพระโอวาทนี้ก็ให้ตั้งแต่ปี 62 อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่บางคนก็ไม่ชอบอ่าน ก็เราก็มาฟังเสียง แล้วบางทีก็ฟังยาวทั้งหมดมันก็ยาวไป ก็ต้อง อาจารย์พ่อเมตตาให้เอาตอนสำคัญสำคัญมาส่งเสริมกัน ก็จะ เอาตอนสั้นๆที่มาส่งเสริมกันนะครับ
เพ็ญได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นต้องทำอย่างนี้นะครับพระอาจารย์ถามว่าดีไหม ในขณะที่ทำงานอาจมีบ้างที่กระทบกระทั่งกันอาจมีบ้างคิดเห็นไม่ตรงกัน บางครั้งเราทำก็กระทบกระทั่งกันนะ บางครั้งก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกันคนโน้นจะเอาอย่างนู้นคนนี้เอาอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงต้องรู้ให้อภัย การให้แรงกายเป็นทานเป็นการให้ทานภายนอกแต่การให้อภัยทานเป็นการให้ทานภายในเป็นสิ่งที่ทำได้ยากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอความไม่ลงรอยความไม่เห็นด้วยหรือเจอกระทบกระทั่งเราต้องบำเพ็ญ อภัยทานก็คือบำเพ็ญจิตภายใน เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะต้องเจอสถานการณ์อย่างนี้นะครับอย่าอาฆาตมาตร้ายอย่าทะเลาะเบาะแว้งจนให้ มองหน้ากันไม่ได้ เราต้องให้อภัยทานการให้อภัยทานคือการสละซึ่งความโกรธแค้นในใจลง ถ้าเราไม่ให้อภัยทานการบำเพ็ญธรรมของเราก็ไม่ก้าวหน้า แทนที่จะมาทำงานธรรมะก็มาสร้างเจ้ากรรมนายเวร นึกภาพออกไหมครับ อยู่ในอาณาจักรธรรมหลายคนนะครับทำมันก็ชื่อมันก็งานธรรมแต่ที่จริงมันก็คือเหมือนงานที่อยู่ทางโลก เราก็ต้องทำงานทุกอย่างเหมือนงานทางโลกต้องทำโภชนาการต้องทำลงทะเบียนต้องต้อนรับมันก็เหมือนทางโลกแต่มันเป็นงานธรรม ทำงานธรรมเนี่ยเราฟังดูมันก็จะน่าจะได้บุญใช่ไหมครับ แต่เราทำงานธรรมแล้วเกิดทะเลาะเบาะแว้งเกิดไม่ลงรอยเกิดไม่เห็นและเกิดความโกรธแค้นมันก็จะกลายเป็น ทำงานทำแต่ได้บาป มันก็เลยไม่คุ้มค่านะครับที่ จิตอาสามาที่เสียสละเวลามาเพราะฉะนั้นการให้อภัยทาน จึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะมันจะสละซึ่งความโกรธแค้นในใจลงได้การให้อภัยทานคือการสละซึ่งอัตตาทิฏฐิลง การบำเพ็ญธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าต้องกำจัดลักษณ์ทั้งสามก็คืออาตมลักษณ์ ก็คืออัตตาความเป็นตัวตนเนี่ย ที่จริงขันธ์ห้าหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารคือตัวเราเนี่ย ไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงเมื่อ100 ปีที่แล้วก็ไม่มีตอนนี้มีหลังจากนี้อีก100 ปีก็ไม่มี ทุกอย่างเป็นอนิจจังก็คือไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นทุกข์เพราะต้องแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาและเป็นอนัตตาก็คือไม่มีตัวไม่มีตน แต่เราไปยึดถือตัวตนเรียกว่าอัตตาทิฏฐิการให้อภัยทานคือการสละซึ่งอัตตาทิฏฐิเป็นความเห็นที่ถูกต้องเรียกว่าเห็นชอบหนึ่งในมรรคมีองค์8นะครับก็จะทำให้เรา บรรลุธรรมได้ ถ้าไม่ให้อภัยทานก็จะมีอัตตาทิฏฐิเราก็จะสร้างเวรสร้างกรรมแล้วก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปเพราะเราสวทุกท่านต้อง ตระหนักถึงประเด็นนี้ให้ดีนะครับ การให้อภัยทานต้องเริ่มต้นจากเข้าใจและเห็นใจผู้อื่น เราต้องเข้าใจผู้อื่นและเห็นใจผู้อื่นว่าเขาทำอย่างนั้นน่ะเขาต้องมีเหตุผล อะไรสักอย่างแหละไม่นั้นเขาคงไม่ทำหรอกที่เขาด่าเราเขาก็คงจะเห็นว่ามันเกินไปแล้ว ถ้า เราอย่าโกรธเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจเขาและเห็นใจเขาด้วย อีกทั้งไม่คิดเล็กคิดน้อยอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะครับอย่าถือสาหาความซึ่งกันและกัน รู้ปล่อยวางย่อมเป็นสุขรู้อภัยย่อมใจกว้างหนทางเดินข้างหน้าย่อมกว้างขวางตาม มีคำกล่าวว่า รู้อภัยใจกว้างหนทางก็กว้างไกล ถ้าคิดเล็กคิดน้อยใจแคบ ไปไหนไม่รอดมันก็จะชนมันก็จะทะเลาะมันก็จะ คับแคบอึดอัด มันก็จะมีปัญหาตลอดทาง เพราะฉะนั้นอย่าคิดเล็กคิดน้อยอย่าถือสาหาความเรื่องใหญ่ก็ให้เป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กก็ให้หายไป รู้ปล่อยวางอย่าไปยึดติดเพราะทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นมายาเป็นความฝันทั้งนั้นนะครับต่อให้เรื่องคอขาดบาดตายแค่ไหนมันก็เป็นความฝันเดี๋ยวพอตายมันก็ไม่มีอะไรนะ เพราะฉะนั้นรู้ปล่อยวางก็จะเป็นสุขรู้ให้อภัย ย่อมใจกว้าง หนทางที่เดินข้างหน้าก็ย่อมกว้างตามไม่สะดุดเดินโล่งโปร่งสบายพระอาจารย์ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ คิดว่าคงเข้าใจนะ ศิษย์รักเอ๋ยอย่าคิดว่าตนเองนั้นมีเงินน้อยด้อยความรู้จึงตระหนี่ในทรัพย์และไม่ยอมพูดธรรมะกับผู้ใด หลายคนอาจจะคิดว่าตัวเองมีเงินน้อยก็เลยไม่ให้ทรัพย์ เพราะฉะนั้นท่านมีบาทหนึ่งให้หนึ่งสลึงท่าน ก็มีค่ามหาศาลนะครับมีผลบุญมหาศาล เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตนมีเงินน้อยแล้วตนีไม่ให้ทรัพย์นะ ไม่ให้ทรัพย์เป็นทานนะครับท่านจะยิ่ง จมลงไปยิ่งตกต่ำ เหมือนคนค้าขายอ่ะ มีทุนน้อยแล้ว ไม่ค้าขายไม่ ทุนก็หมดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านมีเงินน้อยแล้วท่านไม่ให้ทานท่านก็จะต่อไปก็ไม่มีเงินเข้ามาท่านก็จะไม่เหลืออะไรเลย เพราะฉะนั้นมีเงินน้อยก็ทำน้อยมีเงินมากก็ทำมาก อย่าคิดว่าด้อยความรู้แล้วไม่ยอมพูดธรรมะกับใครไม่มีใครด้อยความรู้หรอกครับ ท่านมีความรู้เท่าไหนท่านก็พูดเท่านั้น ท่านไม่รู้ไม่เข้าใจความหมายของธรรมะท่านก็บอกธรรมะดีไปเถอะธรรมะดีแค่นี้ก็ได้แล้ว อย่างนี้ก็เรียกว่าให้ธรรมะเป็นทานแล้วเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าไม่มีความรู้ไม่เหมือนเจียงซือพูดธรรมะไม่เก่งแล้วไม่ยอมพูดธรรมะกับผู้ใดก็จะเสียโอกาสการให้ ธรรมะเป็นทานหรือวิทยาธรรมเป็นทานไป อย่าคิดว่าตนเองนั้นสุขภาพอ่อนแอจึงไม่ยอมช่วยงานสถานธรรม บางคนก็บอกว่าไม่สบายมาสถานธรรมไม่ได้ช่วยงานไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นถ้าท่านอยู่บ้านยังกินได้ยังเดินได้ท่านก็มา ที่สถานธรรมท่านเดินไม่เก่งท่านก็ให้คนหามมาแล้วก็มาทำอะไรที่ทำได้ มานั่งเช็ดจาน ที่เขาล้างแล้วเพราะเราเดินไม่ได้เราก็มานั่งไง
ครับ ก็เอา พระโอวาท มาเป็นไตเติ้ลนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยก็แยบยลมากเลย ว่าที่ว่าจะคนเข้าใจเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว อาจารย์พ่อเอาหนังสือผนึกกำลังล่องธรรมนาวามาให้ผู้น้อยนะครับ แล้วก็ ให้อ่านข้างในเป็นพระโอวาท ของเตี่ยนสนซือโดยตรงเลย ผู้น้อยก็สะดุดใจตรงที่ว่า ขวัญวิญญาณมหาอภัยทานเนี่ย ที่ซือจุนให้ไว้ ก็พระองค์ให้ไว้นานแล้ว แล้วก็ให้ก้าวเดินด้วยอภัยทาน แล้วก็บอกว่า ต่อไปธรรมะจะเป็นคอขวด มันก็แยบยลนะครับว่าเอ๊ะธรรมะมันจะเป็นคอขวดได้ยังไงนะ พอมาตอนนี้เริ่มสังเกตเห็นนะครับเห็นธรรมะเป็นคอขวด เป็นคอขวดเพราะอะไร เพราะว่าวิบากกรรมนะครับวิบากกรรมเนี่ย ทำให้เกิดคอขวด แล้วก็ หลังจาก คนรับธรรมะแล้วปกติแล้วก็พระอาจารย์มาให้3ใบคำขอเนี่ย ใบที่3ก็เกิดมีความเห็นแตกกันว่าจะใช้หรือไม่ใช้ เพราะใบที่3นั่นคือผูกบุญสัมพันธ์แต่ตอนนี้โชคดีนะครับเกิด ภัยโควิดเนี่ยมาทำให้ได้เอามาใช้ละคือผูกบุญสัมพันธ์นะครับเราก็เอารายชื่อของเขามาถวายผ่านใบ ผูกบุญสัมพันธ์เนี่ยให้เขาก็จะได้มีโอกาสรับธรรมะ แล้วก็เอาใบเนี้ย มาถวาย ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเพิ่มให้เขาอีกข้อหนึ่งเพื่อเอากิเลสกรรมวิบากเนี่ยออกให้เขา ตอนนี้ทำได้ กว่าจะทำได้ก็หลายปีนะครับแต่พระโพธิสัตว์กวนอิมพระองค์ก็เคลียร์ มาแต่หนังสือก็บอกว่ามาเป็นปณิธานส่วนตัวได้2ข้อ เมื่อ 2015 เนี่ยมีพระโพธิสัตว์ให้ตั้งปณิธาน ต้านภัยพิบัติเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยมีคน จะคิดทำกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราอ่ะยังติด เราก็ไม่ทันคิดนะว่า ก็กลัวว่าคนจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเนี้ยคือการทำแบบใหม่กับแบบเก่าอะ คนเข้าใจแบบเก่า ใช้วิธีอธิษฐานจิต แบบโบราณอะแต่สมัยใหม่เนี่ยเขาใช้เครื่องมือไง มันก็ต่างกันที่ผู้น้อยเปรียบให้ฟังเหมือนว่าการใช้โทรจิตกับใช้โทรศัพท์อะใช้โทรศัพท์มันแน่นอนฝ่า การให้เขาเอา ให้ญาติธรรมเอากิเลสกรรมวิบากออกเองอ่ะ มันก็ลำบากเพราะว่ามันต่างยุคกันน่ะถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ย เขาเอาออกเองด้วยการชดใช้แบบฟันต่อฟันตาต่อตานะก้มกล้าก้มตาใช้ของเก่าไปเรื่อยๆ เพราะเขาไม่มีวิธีอ่ะ ตอนนี้มีวิธีแล้วฮะสถานธรรมเนี่ยสามารถเอากิเลสกรรมวิบากออกให้เขาได้ ด้วยการให้เขาตั้งปณิธานมหาอภัยทานอีกข้อหนึ่ง เพื่อให้อภัยทานซึ่งกันและกัน เพราะว่าอริยเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเรามาพบกันเนี่ยไม่ใช่บังเอิญเรามาชดใช้แล้วเราก็มารับวิบากกรรมซึ่งกันและกัน ฉะนั้น การ ทำให้ตรงยุคก็คือทำสมัยใหม่ที่ผู้น้อยขอพระอาจารย์ว่ามันจะหมดได้ยังไงนะมันตั้ง 60,000 ปีอ่ะ พระอาจารย์ก็ให้เรื่องหนี้หายไปไหนใช้พันหยวนนะ คนใหม่ๆอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสเล่าให้อาวุโสรุ่นใหม่ๆฟังอีกทีหนึ่ง ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่ประเทศจีนนะครับมีอยู่วันหนึ่งมีชายจากแดนไกลอ่ะ เดินทางมาถึงเมืองเนี้ย เมืองนี้เขาก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เครดิตกันน่ะไม่ค่อยจะมีเงินเท่าไหร่ พอมาถึงโรงแรมแห่งหนึ่งเขาก็มาขอพักโรงแรม หมายถึงชายจากแดนไกลนะครับแล้วก็เอาเงิน1,000 หยวนวางไว้ที่เคาน์เตอร์เจ้าของโรงแรมแล้วขอขึ้นไปดูห้องว่าจะพักได้ไหม เจ้าของโรงแรมเห็นเงิน1,000 หยวนเนี่ยก็รีบหยิบเงิน1,000 หยวนนะครับ ออกจากโรงแรมไปตรงข้าม ไปที่ร้านขายหมูอะ แล้วก็เอาเงิน1,000 หยวนเนี่ย ใช้ บอกเจ้าของร้านขายหมูว่าเนี่ยเราเอาเงินจริงๆเลยนะ1,000 หยวนมาใช้ท่านแล้วเราหมดหนี้กันแล้วนะ คนขายหมูก็บอกครับหมดแล้ว คนขายหมูได้เงิน1,000 หยวนก็รีบเอาเงิน1,000 หยวนน่ะไปใช้เจ้าของฟาร์มหมู แล้วก็บอกว่าเนี่ยเงินจริงๆเลยเนี่ยรับไปเลยแล้วเราจะได้หมดหนี้กัน เจ้าของฟาร์มหมูรับเงินมาก็ดีใจเนาะ ก็รีบเอาไปให้ เจ้าของร้านขายอาหารหมูอ่ะ ร้านขายอาหารสัตว์อ่ะแล้วบอกเนี่ยเราเป็นหนี้กันนานละเกินละไม่ได้ใช้ไม่หมดสักทีนึงวันนี้เนี่ยเงินจริงๆ1,000 หยวนเอาไปเลย พอให้แล้วเจ้าของร้านขายอาหารหมูก็ดีใจ พอหมดหนี้กันแล้ว ก็เอาร้านขายอาหารหมูก็เอาไปให้ช่างตัดผม แล้วก็บอกว่านี่ เราเป็นหนี้กันมานานแล้วเนี่ยวันนี้เราเอาเงินจริงๆ1,000 หยวนมาให้ท่าน ช่างตัดผมก็ดีใจรับเงินมาแล้วก็บอกครับหมดหนี้กันแล้ว แล้วช่างตัดผมก็รีบเอาเงิน1,000 หยวนไปที่โรงแรม แล้วก็เอาไปวางที่เคาน์เตอร์ให้เจ้าของโรงแรมบอก วันนี้ผมโชคดีอ่ะมีคนเอาเงินมาใช้ผมผมก็เลย เอามาใช้ท่าน เราหมดหนี้กันนะเจ้าของโรงแรมก็บอกครับครับหมดหนี้กัน ชายจากแดนไกลก็ลงมาจากชั้นบนแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้ายังไม่พร้อมที่จะพักที่นี่อ่ะ แล้วไปพักดูที่อื่นก่อนแล้วก็หยิบเงิน1,000 หยวนแล้วก็จากไป ตรงเนี้ยเป็นที่พระอาจารย์ส่งปริศนาเรื่องนี้มาให้เพื่ออะไร เพื่อให้เราเห็นถึงว่า เราจะหมดหนี้กันเนี่ย มันมีวิธี หลายๆวิธีนะครับไม่ได้ว่าต้องมีวิธีเก่าอันนี้มันเป็นวิธีใหม่นะครับเป็นวิธีที่แยบยลมากเลย วันนั้นน่ะ เจ้าของโรงแรมคนขายหมูเจ้าของฟาร์มหมู เจ้าของร้านขายอาหารหมูช่างตัดผม ทุกคนมีความสุขนะครับทุกคนมีความสุขเพราะว่าหมดหนี้ไง หมดหนี้ วันเนี้ย เราได้ปริศนาอันนี้มาที่แยบยลแล้วก็เอามาใช้เอามาปรับใช้กับเรา เราก็ ทำแบบเดียวกันแล้วหนี้มันก็จะหมดนะครับเพราะหนี้ มันเป็นแค่ ตัวเลขที่ติดค้างกันอยู่ ในวิญญาณแปดหรือว่าอยู่ ที่ลึกลับอะตรงนี้พูดไปคนก็คงไม่เข้าใจ วันนี้ถ้าสมมุติว่าเพราะพระอาจารย์บอกว่าตอนเนี้ยจะพูดไปเนี่ยต้องใช้คำว่าสมมุติเพราะพูดตรงๆอ่ะคนเขาไม่เชื่อหรอกแล้วมันบางทีมันก็เรื่องมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงไงมันต้องสมมุติเรื่องขึ้นมาก่อน สมมุติว่า ญาติธรรมที่จันทบุรีทั้งหมดนะครับ เดินทางไปที่ระยอง ไปขออภัยแล้วก็ไปให้อภัยญาติธรรมที่ระยอง ทั้งหมดเลย เพราะญาติธรรมที่ระยองเนี่ยเขาก็เคยขออภัยพอมีคนให้อภัยเขาก็ดีใจเพราะว่าเขาก็ได้รับการอภัยบรรพบุรุษเขาก็ได้รับการอภัย ทางระยองเขาก็บอกว่ายินดีทั้งรับการให้อภัยจากชาวจันทบุรีแล้วก็ยินดีให้อภัยชาวจันทบุรี แต่ มิภักดิ์โพธิสัตว์เนี่ย พระองค์บอกว่าเพื่อแสดงเจตนาต่อเบื้องบน เพราะเรายังมีลูกหนี้ที่อยู่ในนอก จังหวัดเรานอกเครือข่ายนะอีกเยอะถ้าเราทำให้อภัยทานแบบว่าผ่านเครื่องมือคือใบคำขอเนี่ยทั้งสามโลกอาจจะรับรู้และลูกหนี้ของทุกคนน่ะก็จะหมดไปด้วย เนี่ยมันเป็นการลดลูกหนี้เมื่อลูกหนี้หมดเจ้าหนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับมันจะเกี่ยวพันกันเหมือนเรื่องหนี้หายไปไหนอ่ะ ชาวระยองก็สมมุติว่าเขาตั้งปณิธานมหาอภัยทานกันหมดทุกคนเลยเพราะจันทบุรีก็ตั้งหมดทุกคน ชาวระยองก็บอกว่าอย่างนี้ก็ดีเนาะก็ไปจังหวัดชลบุรีไปจังหวัดชลบุรีก็ไปให้อภัยขออภัยชาวชลบุรีที่รับธรรมะแล้วก็เปิดใจเปิดจิตเมตตาแล้วทุกคนก็ยินดีบอกวันนี้ฟ้าเบื้องบน ให้เราได้รับการอภัยแล้วเราก็ต้องตอบแทนด้วยการให้อภัย ก็ยินดีที่ตั้งปณิธานมหาอภัยทานก็ให้ หมดเหมือนกัน ชาวชลบุรี เห็นว่าวิธีการเนี้ยดี ก็จึง ไปให้ญาติธรรมทางกรุงเทพ ทางกรุงเทพก็บอกโอ้ฟ้าเมตตา เราได้รับเราไม่ต้องไปใช้หนี้แบบเก่าแล้วเรามีแบบอัตโนมัติก็ยินดี รับการอภัยแล้วก็ให้อภัยก็ยินดีตั้งปณิธานมหาอภัยทาน ชาวกรุงเทพก็เห็นวิธีการที่ดี ก็จึงไปเชียงใหม่ ไปให้อภัยและขออภัยญาติธรรมที่เชียงใหม่ทั้งหมด ญาติธรรมที่เชียงใหม่ทั้งหมดก็บอกโอ้วิธีการนี้ดีนะหมดหนี้กันแบบฉับพลันสันติวิธีด้วย ชาติเดียวจบเลยแล้วก็เป็นการตอบแทน มิภักดิ์โพธิสัตว์ด้วยแล้วก็ต้านภัยพิบัติด้วย เพราะเรา ภัยพิบัติเนี่ยต้องต้านด้วยอภัยไงเมื่อมันมีวิธีการที่ดีอย่างนี้ชาวเชียงใหม่ก็ตั้งปณิธานมหาอภัยทาน และเพื่อให้อภัยเนี่ยหมดทั้งหมดเชียงใหม่ ชาวเชียงใหม่เห็นว่าดีก็ไปจังหวัดน่าน จังหวัดน่านเห็นว่าดีก็ไปจังหวัดสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเห็นว่าดีก็ไปอุดร อุดรเห็นว่าดีก็ไป ไปหมดทุกจังหวัดเลยที่มีญาติธรรมอ่ะ ตอนนี้ก็มันเวลามันก็คับขันแล้วเราดูพูดว่าทุกแห่งทั่วโลกเลยยินดีตั้งปณิธานมหาอภัยทาน ตอนนี้มันมีออนไลน์ไง เราก็ใช้ออนไลน์ส่งชื่อนามสกุลถวายใบคำขอออนไลน์เลยครับ ระบบออนไลน์ทางโลกเนี่ยก็ได้เฉพาะในโลกแต่ถ้าผ่านใบคำขอนี่ออนไลน์ได้3โลกเลยนะครับ ตอนนี้เราอย่าด้อยค่าสถานธรรมนะครับอย่าด้อยค่าใบคำขอคือสถานธรรมเนี่ยพอตั้งมากๆแล้วเนี่ยสามารถเอากิเลสกรรมวิบากออกก็เนี่ยวิธีเนี้ยวิธีที่พระอาจารย์มาให้เนี่ย จึงบอกว่าวิธีการนี้แยบยลมากเลย แล้วพระโอวาทของ พระบรรพจารย์ที่บอกว่า พระบรรพจารย์เทียนหยานที่บอกว่าที่ว่าธรรมะเป็นคอขวดตอนนี้พอทุกคนได้ให้อภัยเนี่ยใจก็ฟ้าง พอใจฟ้างไม่คิดเล็กคิดน้อยพอใจฟ้างแล้วทางก็ฟ้าง งานธรรมก็เดินสะดวกนะครับในสถานธรรมก็ไม่มีทะเลาะกันในครอบครัวก็ปองดองกันโลกก็สันติภาพ เพราะว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยทำไงจะคอยให้ทำเป็นไปเองอ่ะ เหมือนยุคก่อนนะไม่ได้เพราะยุคก่อนเขาไม่มีเครื่องมือ เพราะยุคนี้เราบำเพ็ญในครัวเรือน เขาก็ให้ตัดเหตุปัจจัยและเขาไม่ได้ให้ป้องกันผลตอนนี้ก็ให้แก้เหตุ เหมือนหลอดไฟอ่ะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าหลอดไฟที่ไฟฟ้าไฟติดได้เนี่ย ไฟติดได้เนี่ยเพราะว่ามันมีกระแสไฟมานะครับเราจะเอามือไปบัง <laughs> เอาผ้าไปปิดพอเปิดออกไฟมันก็ติดอีกฉะนั้นเมื่อเรารู้ที่มาของไฟเนี่ยเราก็ แค่ทำอะไร ปิดสวิตช์เห็นไหมครับพอปิดสวิตช์ไฟก็ดับละ พอเราเปิดสวิตช์ ไฟก็มาเนี่ย เรารู้ในสิ่งมองไม่เห็นไง สมัยก่อนเราจะเห็นเฉพาะแสงไฟกับหลอดไฟตอนนี้เรามี ความรู้เห็นภายในนะครับเพราะว่าเราเปิดตาที่สามไงรับธรรมะเนี่ยคือการเปิดตาที่สามเราเห็นภายในเลย ว่าไฟมันติดได้เพราะมีกระแสไฟมา สมัยก่อนก็เหมือนการสอนธรรมะเนี่ยสมัยก่อนเราก็บอกว่าในขันธ์ห้าเนี่ยมีกิเลส มีกิเลสใช่ไหม ตอนหลังเนี่ย เราก็ จึงรู้ว่าอ๋อกิเลสนี่เดิมทีมันไม่มีมันมาจากวิบาก ถ้าเราตัดวิบากกิเลสมันก็ไม่เกิด ก็จึงบอกว่าหลังจากที่ เรารับธรรมะ ที่บอกว่าคนสูงอายุโชคดีเพราะอะไรเพราะว่ารับธรรมะเนี่ยคือการได้รับ อภัยโทษหมายถึงว่าไม่ต้องลงยมโลกใช้กรรมใช่ไหม และทางโลกนี่ก็ให้อภัยกัน ก็หมดทั้งหนี้กรรมหมดทั้งหนี้เวรจะไปสร้างใหม่ก็ขาดเหตุปัจจัยละ ขาดเหตุปัจจัยมันก็น้อยเนี่ยมันทำให้โลกสันติภาพง่ายๆแล้วตรงยุคด้วยครับ วันนี้ก็ใช้เวลาอาวุโสมาเยอะแล้ว ก็ กราบเรียนอาวุโสทุกท่านนะครับให้รีบชวนคน รับธรรมะ ตั้งปณิธานมหาอภัยทาน เพื่อสลาย เวรสลายกรรม ให้เวไนย เพราะบุคลากรฟ้าก็เหมือนบุคลากร คาแคร์นะครับไม่ต้องไปให้เขาทำเองละเราทำให้เขาเสร็จเลยครับตรงนี้มันแยบยลซึ่งหลายคนยังงงๆฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับตอนนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ วันนี้หากพูดผิดพลาดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขอให้อาวุโสให้อภัยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ